มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ ออกหนองบัวลายมา เอ่อสามสิบห้านะสามโมงสามห้านะก็มาถึง หนองมะเขือนี่สามโมงสี่สิบเก้านาทีนะ ก็วิ่งประมาณสิบสี่นาทีเนี่ยเอ่อหนองบัวลายหนองมะเขือนะครับ วันนี้ก็มาแต่วันนะห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ อ่าผ่านหนองมะเขือไปแล้วนะครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ ก็เดี๋ยวรอขบวนห้าสามสองนะก็ออกเมืองพลมาแล้วนะ ออกเมืองพลมาสี่สิบห้านะ ก็ออกเมืองพลมาประมาณสี่นาทีแล้วนะห้าสามสอง